เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโลจิสติกติดเมียโดยดองกี้ตอนที่ 43 นะครับ เดี๋ยวตอนที่ 44 มันจะมีแบบ มันก็ไม่เชิง NC 100%หรอกนะ มันก็จะ เรียกว่าอะไรอะเอาเป็นว่าผมจะตัดช่วงหนึ่งของตอนที่ 14 ออกนะครับ อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะ เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ก่อนวันเกิดพี่สิงห์กับความในใจของเมียแคท หนึ่งอาทิตย์ต่อมา ใกล้แล้วจ้าสอบ midterm ของมนัสนันผมไม่อยากสิ้นชีพก่อนวัยอันควรนะเว้ยทำไมต้องให้เด็กตาดำๆมาสอบกันด้วยวะอ๋อหลังจากเหตุการณ์ตรายาง fever ในวันนั้น ผมไม่ได้เป็นที่รู้จักในฐานะเมียแคทอีกต่อไปแล้วครับ เพราะพวกเขารู้จักผมในฐานะเมียสิงห์ปี3คือแบบ ผมต้องทำหน้ายังไงอะทำหน้าภูมิใจว่าโอ้โหกูเป็นเมียพี่สิงห์งี้เหรอตลก ใกล้จะวันเกิดไอ้สิงห์แล้วนี่หว่าเลี้ยงอะไรกันดีวะ เสียงพี่ฟ้าดังมาจากด้านหลัง ผมเลยหันไปดู ก่อนยิ้มทักทายพวกพี่ที่มาร่วมนั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วพี่สิงห์ไปไหนแหละครับ ก็พี่อิกพี่แฮมและพี่ไพ่อยู่ครบเลยอะแต่ไม่มีวี่แววของพี่สิงห์เลย พี่ให้เวกกับชามถ่วงเวลามันอยู่ วันเสาร์นี้วันเกิดมันไง เลยมานัดกันก่อนว่าจะทำอะไรดี วันเกิดพี่สิงห์ เฮ้ย นี่ผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะว่าวันเกิดพี่มันน่ะ พี่มันไม่เคยบอกเลย แต่ผมก็ไม่เคยถามสักครั้ง ผมขมวดคิ้วคิดเครียด ไม่อยากทำให้พี่มันน้อยใจเลยอะ เราไม่รู้ พี่ฟ้าเลิกคิ้วถาม ผมพยักหน้า คิ้วขมวดหนักกว่าเดิมอีก พี่มันไม่เคยบอกเลยอะแล้วผมก็ไม่เคยถามด้วยอะโอ้ย เครียดเลย ผมฟุบหน้าลงบนโต๊ะแล้วถอนหายใจเหนื่อยๆทำไมผมไม่รู้เรื่องของแฟนตัวเองเลยวะ รู้สึกผิดชะมัดเลย งั้นถือว่าเรารู้แล้วไงเมียแคท มาช่วยพวกพี่คิดไหมล่ะ ว่าจะทำอะไรให้มันดี พี่ฟ้า ผมเรียกพี่ฟ้าด้วยสายตาจริงจัง ว่า ไปกินร้านเฮียผิงได้ไหม แล้วผมจะจัดการทุกอย่างเอง แต่พี่ๆก็ช่วยผมบางส่วนด้วย ผมอยากจะชดเชยเรื่องที่ผมไม่รู้เรื่องวันเกิดพี่มันน่ะ ถึงสิ่งที่ผมคิดจะทำมันน่าอาย แต่ถ้าทำให้พี่มันแล้ว ผมไม่อายหรอก ตลอดระยะเวลาของการเป็นแฟนกัน พี่มันทำตัวดีมากๆ ดีมาตลอด เสมอต้นเสมอปลาย น่ารักยังไงมันก็น่ารักเหมือนเดิม หรืออาจจะมากขึ้น แต่เรื่องดูแลพี่มันทำอยู่เสมอๆอยู่แล้ว ดูแลก่อนที่เราจะเป็นแฟนกันอีก เรื่องหื่นอันนี้พี่มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยและ ผมจะให้ของขวัญมัน หวังว่าของขวัญชิ้นนี้จะทดแทนสำหรับทุกอย่างได้ ก็เอาสิ มันได้จากพวกพี่มา2 ปีแล้ว พี่ยกปีนี้ให้เราแล้วกัน ถ้าจะให้ช่วยอะไรก็บอก ขอบคุณครับพี่ฟ้า ผมบอกขอบคุณผู้พี่ๆก่อนลุกไปโทรศัพท์หาเฮียผิง เพื่อจองโต๊ะสำหรับวันเสาร์นี้ และขอให้เฮียช่วยเตรียมบางอย่างให้ ตอนแรกเฮียจะคิดตังค์แต่พอรู้ว่าผมจัดงานวันเกิดให้พี่สิงห์เฮียมันก็เต็มใจช่วย เอาจริงๆ นอกจากไอพี่มังกือของผมแล้ว ก็มีเฮียผิงอ่ะที่เป็นพี่ชายที่แสนดีอีกคน แม้จะกวนตีนไปหน่อยก็เถอะ ต่อจากเฮียผิงก็ต้องเป็นเพื่อนๆผม ผมไลน์ไปถามพวกมันว่าว่างไหม มีเรื่องจะคุยและให้ช่วย แต่ไม่ทันมีใครตอบ ไอ้ปาล์มก็คอกลุ่มมาแล้ว แถมบัวกับโซ่เข้าสายไวปานลิง ผมยิ้มได้กับเพื่อนเวรที่รักก่อนกดเข้าคอและพูดถึงงานวันเสาร์นี้ แผนของผมคือให้บัวช่วยสั่งทำตรายางให้ผมหน่อย ผมจะเอาไปปั๊มพี่มันในวันเกิด ถ้าพี่มันปั๊มผมได้ ผมก็จะปั๊มพี่มันบ้าง ส่วนข้อความจะเป็นอะไรนั้น ผมจะไล่ส่วนตัวไปแทน ส่วนไอ้โซ่มันพอเล่นดนตรีได้ ผมเลยจะให้มันเล่นกีตาร์โปร่งให้หน่อย มันเหมือนผมจะร้องเพลง แต่จริงๆจะร้องแค่ท้ายเพลงเท่านั้น เสียงผมไม่ดี ผมไม่อยากทำร้ายคนในร้าน ตัวสุดท้ายไอ้ปาล์มไอ้หานี่ทำอะไรไม่ค่อยเป็น ผมเลยจะให้มันถือของบางอย่างไปให้พี่สิงห์ในช่วงที่ผมเปิดเพลงแทน แต่ของชิ้นนั้นผมต้องแอบทำอ่ะ จะให้พี่มันเห็นไม่ได้ ขอบคุณพวกมึงนะเว้ย พอวางสายผมก็กลับไปหาพี่ฟ้า แล้วให้พี่เขาถือเค้กแต่อย่าเพิ่งตัด ผมจะทำอะไรบางอย่าง พวกพี่อีกก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก แต่อย่าล้อผมหลังงานจบก็พอ เราเหลือเวลาอีก3 วันก่อนถึงวันจริง พี่สิงห์จะชอบในสิ่งที่ผมทำให้หรือเปล่าเนี่ย จากนั้นเป็นต้นมา ผมได้แอบทำของที่ตั้งใจจะให้พี่มันในวันเกิดลับๆ ผมตัดกระดาษให้เท่ากับค่าหนังสือจำนวน10 ชิ้น ตัดตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เถอะ แล้วข้อความข้างในนั้นผมเขียนมาด้วยปากกาธรรมดาธรรมดา ว่ารูปดาวบ้างหัวใจบ้าง ก็จะเจาะรูร้อยไว้ด้วยกัน ส่วนตรายางผมให้บัวเอาไปที่ร้านเลย ไอ้ซ่อก็ซ้อมเพลงที่ผมบอก แต่ซ้อมเฉพาะท่อนหลังๆ ผมพยายามซ้อมร้องเพลงบ้าง แต่เสียงเชี่ยจริงๆอ่ะ เลยตัดสินใจจะร้องด้วยน้ำเสียงเบาๆ ดัดหน่อยๆ พอไม่ให้น่าเกลียดจนเกินไป ไม่อยากให้พี่มันอายด้วยที่มีแฟนเสียงจิ้งเหลนถูกเหยียบอ่ะ ทุกๆอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง ผมเลยหยิบสัญญาทาสที่พี่มันเคยให้มาแล้วอ่านข้อความนั้นอีกครั้ง ถ้าผมขอแล้ว และพี่มันไม่ยอม ผมจะเป็นคนจัดการกับสัญญาเอง ถือว่าพี่มันผิดคำพูด ผมเก็บมันไว้ที่เดิมแล้วออกไปหาพี่สิงห์ที่นอนกระดิกเท้าดูหนังอยู่ อย่าคิดว่าวันหยุดนะครับ แค่โดดอะ <laughs> อีกนิดก็อาจจะถูกเรียกผู้ปกครองได้มั้ง แต่ผมจะไม่โดดแล้ว สัญญา พี่สิงห์
ว่าไงครับ
เปล่าฮะ เรียกเฉยๆ ผมบอกก่อนเข้าไปเบียดพี่มันที่โซฟา พี่สิงห์เลยนอนตะแคงหลังติดพนัก ผมก็นอนตะแคงหลังชิดอกพี่มัน หัวหนุนแขนแกร่งแทนหมอน ผ้าห่มคือท่อนแขนอีกข้างที่พาดเอว ผมวางมือลงบนฝ่ามือที่อยู่ตรงหน้าท้อง ก่อนจะแทรกนิ้วเข้าประสานกับพี่มัน ใจผมเต้นแรงมากๆ และอยากจะให้ถึงวันเกิดพี่มันเร็วๆ เพราะผมอยากทำแผนที่วางไว้ให้สำเร็จด้วยดี
นี่อ้อนพี่เหรอ
เปล่าอะแค่จะนอนดูหนังด้วยเฉยๆ พี่สิงห์มันหัวเราะและกระชับกอด เรานอนดูหนังกันไป3 เรื่อง โคตรเอียนน่ะ แต่พี่มันอยากดูผมเลยนอนดูด้วย เผลอหลับพี่สิงห์มันก็ปลุก โคตรแบบเลวร้ายมาก
ทำไมเราน่ารักน่าฟัดจังอะ
อยู่ๆพี่มันก็พูดขึ้น ผมเลยขยับตัวนอนตะแคงหันหน้าไปหาพี่มัน ด้วยความที่กลัวผมตก พี่สิงห์ก็ยกขาพาดล็อกขาผมไว้ แขนแข็งแรงออกแรงกระชับแผ่นหลังผมแน่นกว่าเดิม แล้วอยากฟัดปะ
อยากดิ อยากฟัดเราทุกวันนะเด็กบ้าอะไรอยู่เฉยๆยังน่ารัก
พี่มันพูดไปขมวดคิ้วไป ตอนนี้ไม่มีใครสนใจหนังละ ต่างคนต่างมองหน้ากัน พี่สิงห์ครับ
ครับ เราอย่าพูดแบบนี้ดิ พี่ใจสั่นโคตร
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะพี่ ผมไม่รอให้พี่สิงห์ได้พูดอะไร ผมยื่นหน้าเข้าไปหาและกดจูบลงทันที ผมจูบไม่เก่งแต่ผมอยากทำ ผมอยากขอบคุณผู้ชายคนนี้ที่ดูแลและดีกับผมมาตลอด ทั้งก่อนเป็นแฟนและหลังเป็นแฟนกัน และในวันเกิดที่กำลังจะถึงนี้ ผมหวังว่าทุกๆอย่างที่ผมทำอ่ะ มันจะเป็นของขวัญที่ดีให้พี่สิงห์ ไม่รู้ว่าจูบกันนานเท่าไหร่ รู้ตัวอีกทีคือตอนนี้ผมนั่งอยู่บนตัวพี่มันแล้ว สองมือผมขยำเสื้อตรงไหล่พี่มันจนยับ ริมฝีปากแลกลิ้นกันจนเกิดเสียงน่าอาย ผมเริ่มขยับช่วงสะโพกลงทีละนิดทีละนิด จนตอนนี้จากที่นั่งเป็นกึ่งนอนกึ่งนั่งบนตัวพี่มันแล้ว หน้าอกเราแนบชิดกัน สองมือของพี่สิงห์เปลี่ยนเป้าหมายมาที่บั้นท้ายผม พี่มันบีบจับจนผมรู้สึกแปลกๆ แต่ถึงอย่างนั้น ผมกลับหยุดไม่ได้ มันเหมือนว่าที่ผมทำยังไม่เท่ากับที่พี่มันทำให้ ไม่แม้แต่นิด แล้วทำไมต้องเจ็บใจด้วย เจ็บใจตัวเองที่ทำได้ไม่มากพอ ผมรู้ว่าถ้าร้องไห้ตอนนี้มันจะแย่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ผมกลั้นไม่ไหวอะน้ำตามันหยดลงบนหน้าพี่สิงห์ ผมค่อยๆถอนจูบออกแล้วเลื่อนแขนสอดกอดพี่มันแน่น หน้าซบไหล่
ร้องไห้ทำไมครับ
พี่สิงห์ดูตกใจที่อยู่ๆผมร้องไห้ ผมไม่ได้สะอึกสะอื้นแต่แค่น้ำตามันไหลอะพี่สิงห์กอดประคองผมแล้วค่อยๆลุกขึ้นนั่งพิงพนัก มือหนาคอยลูบหลังลูบหัวให้อย่างเบามือ
บอกพี่ก่อนว่าเราร้องไห้ทำไม
ผม ไม่รู้ แต่ผมคิดว่าทำไมผมทำอะไรให้พี่ไม่ได้เลย มันก็รู้สึกแย่แล้วมันก็ไหลมาเอง
เราไม่ทำอะไรล่ะ เราทำอยู่นะครับ ให้พี่กอด ให้พี่จูบ ให้พี่กินนมเรา แค่นี้มันก็มากพอแล้ว
ผมใส่หัวกับไหล่พี่มันก่อนหันหน้าซุกคอพี่สิงห์ มันไม่มากพอเหมือนกับที่พี่ให้อ่ะ เรามามีอะไรกันเลยไหม
ไม่ครับ ถึงพี่จะอยากได้เรา แต่พี่อยากทำตามสัญญาของเรามากกว่า เมียแคท แค่เราให้หัวใจพี่อะ แค่นี้มันก็มากพอแล้ว
พี่สิงห์ลูบหัวผม ผมสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของพี่มัน ผมเลยผละมองหน้าพี่สิงห์ ไล่สายตามองให้ทั่วหน้าแล้วหอมแก้มพี่มันค้างไว้ ชอบพี่นะ ชอบมากๆ ห้ามเลิกนะ ผมไม่เลิกแน่ๆ พูดข้างแก้มพี่มันแล้วเม้มปากแน่นไอ้ห่าเอ้ย ทำไมผมต้องดูอ่อนแอและแต๋วแตกตอนนี้วะ ใกล้จะวันเกิดพี่มันแล้วแท้ๆ แต่ผมดันทำตัวแบบนี้โคตรน่าอายเลย
พี่ไม่เลิกหรอก รักเรามากขนาดนี้
แล้วผมล่ะ เคยบอกรักพี่มันไหม แต่รออีกนิด วันเกิดพี่มันเนี่ยแหละที่ผมจะบอกรักมัน ผู้ชายคนแรกและคนสุดท้ายในชีวิตของมนัสนัน บอกกับคุณคนนี้ว่าผมรักพี่มันมากแค่ไหน
ตอนก่อนเริ่มงาน
วันเกิดพี่สิงห์มาถึงแล้ว ซึ่งเป็นวันหยุดของหลายๆคน แต่สำหรับบางคนก็ยอมลายอมหยุดเพื่อมาฉลองวันเกิดกับพี่สิงห์ ส่วนมากเป็นแก๊งกันเองนี่แหละครับ แต่เหมือนจะพ่วงพี่เสียมาด้วย ในช่วงเช้าเราไปทำบุญด้วยกันที่วัดแล้วก็ให้อาหารปลา ปล่อยนกปล่อยเต่าอะไรงี้ แล้วไปเดินตลาดเช้าด้วย ตอนเดินตลาดผมได้แอบแวะซื้อของบางอย่างให้พี่มันเตรียมไว้ที่ห้อง หลังจากกลับจากงานเลี้ยงวันเกิดและตอนนี้เรากลับมานอนโง่ๆที่ห้อง แต่ผมไม่ได้นอนโง่ๆอย่างเดียว ผมคอยเช็คความเคลื่อนไหวตลอดเวลาจากไลน์การ์ดที่ผมทำผมเอาไปให้ปาล์มแล้ว มันแอบอ่านแล้วล้อผมใหญ่เลย ไอ้จวยเอ้ย เพื่อนล้อมันไม่เขินเนี่ยมันน่าอายมากกว่า ส่วนเวลากินเลี้ยงจะเริ่มตอน6 โมงเย็น ระหว่างนั้นพวกพี่ฟ้าได้ไปเตรียมสถานที่แล้ว พวกพี่เขาจะเติมบางอย่างสำหรับมิตรภาพของพวกเขา อันนี้อยู่นอกแผน และพวกพี่ๆจะช่วยผมร้องเพลงในท่อนสุดท้ายด้วย ผมเพิ่งไปขอร้องเมื่อวาน เพราะผมทำใจเรื่องเสียงไม่ได้ พวกพี่เขาก็โอเค แต่ไอพี่ไพ่นี่แบบ หยามผมด้วยเสียงร้องเพราะๆโห โคตรหมั่นไส้อะบอกเลย
มากอดหน่อย
พี่สิงห์ถลามาหาผมที่เตียง ผมจำต้องสอดโทรศัพท์ไว้ใต้หมอนก่อนรับแรงกอดจากพี่มัน รู้สึกว่าช่วงใกล้ๆวันเกิดพี่มันจะอ้อนเป็นพิเศษอะคืออ้อนนอนเตียงเดียวกับผม แต่ไม่ทำอะไรนอกจากจูบ อยู่มหาลัยถ้าไม่ได้เรียนก็จะนั่งตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋ พวกพี่ๆคือเอื้อมความติดผมมาก แหม ผมก็ติดพี่มันนั่นแหละ แต่แค่ยังไม่ up level แบบพี่มัน แก่ขึ้นอีกแล้วอะผมบอกพี่มันก่อนถูกกัดแก้ม กัดจริงๆเลยอะแต่ดีที่พี่สิงห์มันไม่ลงแรงมาก ถ้ากัดเต็มแรงคงเป็นรอยและถูกล้อแน่ๆ
แก่ที่ไหน แค่21เต็มเอง หนุ่มอยู่เลย
แก่กว่าผมอะพี่สิงห์คิ้วกระตุกก่อนจะบีบแก้มผมจนปากจู แต่พี่มันก็กดจูบลงมาจูบแบบขำๆอะไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร พอพี่สิงห์ถอนจูบออกแล้วมองหน้าผมยิ้มๆอยู่ๆก็เขินเฉยเลยเว้ย ชอบทำให้เขินอะพี่เวง
รักเราว่ะแม่ง
พูดจบพี่มันก็ฟัดผมเลย ผมหัวเราะลั่นห้องและดิ้นให้หลุดจากอ้อมกอดพี่มัน แต่พี่มันไม่ได้ปล่อยง่ายๆอ่ะ พี่สิงห์กอดแน่นกว่าเดิมแล้วฟัดผมไม่หยุด พอแล้วพี่มึง <laughs> จักกะจี้อ่ะ พี่มันไม่ได้มีหนวดนะทำไมผมจักกะจี้อ่ะ พี่สิงห์หยุดฟัดผมแล้วมองหน้าผมยิ้มยิ้ม ผมหอบหายใจอยู่สักพักก็จะสบตากับพี่มัน ผมอยากบอกรักพี่มันนะ แต่ยังอ่ะ เดี๋ยวเวลาจริงจะไม่มีบอก
แลบลิ้นออกมาหน่อย
ผมขมวดคิ้วมองหน้าพี่มันด้วยความสงสัย แต่ก็ทำตามที่พี่มันบอก ผมอ้าปากเล็กน้อยแล้วก็แลบลิ้นให้พี่มันดู จะชันสูตรลิ้นเหรอ
ออกมาแค่ปลายทำไม แลบออกมาสุดเลยครับ
ทำไมพี่มันสั่งให้ทำเงี้ย คือหน้าตัวเฮ่ลอยเข้ามาในหัวเลย ผมขมวดคิ้วหนักแต่ก็ทำตามที่พี่มันต้องการ วันนี้วันเกิดเขาเพราะงั้นผมจะไม่ขัดแล้วกัน พี่สิงห์ยิ้มพอใจที่ผมแลบลิ้นออกมาจนสุด แต่สิ่งที่พี่มันทำนี่สิทำผมไอและเขินตัวแทบแตก พี่สิงห์แลบลิ้นออกมาแล้วเลียลิ้นผมช้าๆ ในขณะที่แววตาของเขาจับจ้องเข้ามาในแววตาของผม ปลายลิ้นพี่สิงห์เลียตั้งแต่ปลายลิ้นของผมขึ้นมาเรื่อยๆ จนสุดความยาวลิ้นที่ผมแลบออกมา เขาลากปลายลิ้นเลียลงช้าๆ กลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนใช้ปลายลิ้นของตัวเองดุนดันสอดเข้าใต้ลิ้นผม ผมใจเต้นแรงมาก สองมือกำที่นอนจนปวดนิ้ว พี่สิงห์ยกยิ้มมุมปากนิดๆ พี่สิงห์ทำอย่างไม่รังเกียจ และการที่แลบลิ้นนานๆมันก็ทำให้บางอย่างในปากไหลออกมา โคตรน่าเกลียดเลย แต่พี่สิงห์กลับมองมาด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความพอใจและความต้องการชัดเจน
สิงห์พัฒน์ ตอนนี้น้องน่ารักมาก แก้มขาวๆขึ้นสีเล็กน้อย ดวงตาหลุบต่ำหลบสายตาผมด้วยความเขินอาย น้องจะเก็บลิ้นก็ได้ แต่น้องไม่ทำคงเพราะนี่เป็นวันเกิดผมน้องเลยไม่ขัด แต่ผมเชื่อนะว่าต่อให้ไม่ใช่วันเกิดน้องก็ยอม ผมใช้ปลายนิ้วเกลี่ยเช็ดน้ำลายตรงมุมปากให้น้องอย่างไม่รังเกียจ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับน้องผมไม่รังเกียจหรอก แต่ชอบด้วยซ้ำไม่อยากจะสารภาพว่าตอนที่เห็นน้ำลายน้องไหลตรงมุมปากลงมาที่คอเรื่อยๆ ภาพสาวๆเฮนไตลอยเข้ามาเลย และใช่ครับ ผมอยากทำให้น้องเป็นแบบนั้น น้องต้องน่ารักมากแน่ๆ จนถึงตอนนี้ก็อย่าลืมไปอ่านจนจบสิงพาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวคุณหลอดรับไม่ได้ ผมเลยขอไม่ออกอากาศแล้วกันนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผมจะถึงกับแค่พี่มันกินนมอะโคตรน่าอาย แถมหลังจากนั้นพี่มันยังทำความสะอาดด้วยปากให้อีก ผมแบบทำไมต้องทำให้ขนาดนี้ ผมนี่ไม่ได้ทำอะไรพี่มันเลยนะ แต่รอก่อนเถอะ ผมจะทำให้พี่สิงแน่นอน พี่มึง เอาจริงนี่ ผมมองร่างสูงปานเปรตของพี่สิงห์ที่ยืนอยู่หน้ากระจกด้วยความทึ่ง คืองานวันเกิดพี่มันจัดที่ร้านหมูกระทะเฮียผิง ย้ำนะครับ ร้านหมูกระทะเฮียผิง แต่ดูพี่มันตอนนี้สิ พี่สิงห์ตอนนี้สวมเสื้อเชิ้ตผ้าซาตินโทนสีทองขาวดำผสมผสมการลายกราฟิก ไม่เชิงกราฟิกสิ มันเป็นลวดลายดูหรูๆมากกว่า ผมก็บอกไม่ถูก แถมติดกระดุมแค่3หรือ2 เมตรเอง โชว์อกกว้างๆให้ใครอ่ะไอพี่เว้ง ส่วนกางเกงนั้นเป็นกางเกงหนังสีดำวาววับ ใช้เสื้อด้านหน้าถูกทับด้วยกางเกง ส่วนด้านหลังปล่อยไป ผมที่เคยเซ็ตถูกปล่อยให้ปลกหน้า จิวสีดำถูกหยิบขึ้นใส่ ส่วนรองเท้าก็ต้องรองเท้าหนังอะดูแล้ว
ถ้าเราเห็นเพื่อนพี่แต่ละตัว เราจะบอกเลยว่าของพี่จิ๊บจิ๊บ
ไม่จิ๊บแบบพี่ ตอนนี้ดูเป็นเสียโคตรๆเลย
<laughs> จริงๆ มีเสื้อคลุมอีกตัวแต่พี่ไม่ใส่นะ
อย่าเลย แล้วแต่งไม่ให้เกียรติสถานที่เลยอ่ะหรูเกิน ในขณะที่ผมใส่แค่เสื้อยืดคอกลมสีขาวมีลายหน่อยกับกางเกงยีนขายาวขาดๆแล้วสวมเสื้อแขนยาวมีฮู้ดสีเหลือง ผมเอาไปป้องกันยุงอ่ะ อิอิพี่สิงห์จัดการตัวเองเสร็จก็เดินมาหาผม ผมมองพี่มันแล้วแบบ ถ้าจะแต่งหล่อขนาดนี้กูไม่ให้ไปแล้วได้ไหมอะห่วงอ่ะ ถ้าเดินด้วยกันนะผมคงดูเหมือนเด็กเสีย
ใครว่าเด็กเสีย เด็กสิงห์ต่างหาก
อ่ะหยอด พี่มันยีหัวผมเบาๆแล้วเดินไปใส่รองเท้า จังหวะนั้นเข้าไปที่เตียงพี่มันแล้วเปิดลิ้นชักหัวเตียง เอาตรายางกับตลับหมึกใส่กระเป๋าเสื้อ แล้วออกไปหาพี่มันเนียนๆ ตอนเดินไปที่รถนี่แบบ ทุกคนมองพี่สิงห์ไม่วางตา แต่ไม่มีใครกรี๊ดนะครับ เพราะนี่หอชาย คงเป็นครั้งแรกที่เห็นพี่สิงห์นอกเหนือชุดนักศึกษา และชุดไพรเวทธรรมดาธรรมดา ออร่าพี่มันพุ่งเสยคางมากเด้อ พอขึ้นรถได้พี่สิงห์ก็ขับไปร้านเฮียผิงทันที ผมใจเต้นตึกๆไปตลอดทางอะตื่นเต้นมากถึงการเป่าเค้กและสิ่งที่ผมทำให้พี่มันจะเป็นช่วง3 ทุ่มก็เถอะ มันอดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นจริงๆอะ
วันนี้เรียกพี่ว่าเสี่ยสิงห์ได้เลยนะ
อยู่ๆพี่มันก็พูดขึ้น ผมเลยหันไปมองหน้าพี่มันทำไมอะ
ก็พี่แต่งแบบนี้เพื่อเป็นเสี่ยเราโดยเฉพาะเลย
แต่เสียต้องแก่นะ พี่ไม่อะพี่สิงห์เลิกคิ้วก่อนหันมองหน้าผมแล้วหันไปมองทางตามเดิม ผมลอบยิ้มก่อนวางมือลงบนที่วางแก้ว เมื่ออีกข้างดึงสายเบลต์พอให้ผมโยกตัวไปหาพี่มันได้ พอริมฝีปากอยู่ระดับใบหูพี่มันแล้วผมก็พูดว่า เสียต้องพุงพลุยๆแต่งูสิงตุ้ยนุ้ยต้องผัวครับ หอมแก้มพี่มันไปทีแล้วกลับมานั่งตามเดิม แอบเห็นว่าพี่สิงห์ขับรถเป๋ไปนิดๆแหม ผมแรดขนาดนี้คนที่รับผิดชอบมาต้องพี่นะเว้ย เปลี่ยนคนหล่อๆเป็นคนแรดแบบนี้อะแต่อีกใจก็กลัวใจตัวเอง ถ้าหากผมได้กับพี่มาจริงๆ ผมจะไม่ยิ่งขี้หวงขี้หึงแล้วโวยวายเป็นผู้หญิงเลยเหรอ เฮ้ย ผมไม่อยากเป็นแบบนั้นนะ
เอาแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 44 นะครับ อย่าลืมไปอ่านช่วงที่ผมตัดไปด้วยนะครับ มันนัวเนียกันหนักมาก แล้วก็มีช่วงที่แบบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดดีกว่า เดี๋ยวคุณหลอดเขารับไม่ได้ ถ้าใครอยากติดตามผลงานนักเขียนเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตอนหน้าจะเป็นนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป เจอกันครับ